รถแค่ศูนย์สามพร้อมเลขไมล์เป็น
สองสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งวันวัสี่วัสี่สิบเลยครับจะตัวอย่างเวน
สารแจ้งรถรถแค่สามพร้อมกลางหัวตีรับผู้บาดเจ็บสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งยี่สิบหมายยี่สิบห้าที่หมายขณะนี้
เก้าสิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเลย
สามห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดร้อยยี่สิบห้าเลขไมล์สามหนึ่งแปดห้าสามศูนย์สามหนึ่งแปดห้าสามศูนย์
ยี่สิบต่อหนึ่งพร้อมกำลังยี่สิบห้าเลยหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์ยี่สิบห้าหมายเวลานี้เป็น
การรับแจ้งยี่สิบตัวหนึ่งของกำลัง หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์ยี่สิบห้าที่หมายเวลานี้
สองสี่สอง
รถ เฉพาะเขตหนึ่งปากเส แจ้งมาเสียร่วมเรียน
สารแจ้งหนึ่งเอาเกหนึ่งแปดสี่วันสี่รอบ
เอาสิบสองสี่สองสี่ผู้ร่วมแบบเลขไมล์เด่นสองศูนย์ศูนย์สองเก้าศูนย์แบบสองศูนย์ศูนย์สองเก้าศูนย์แบบ
สารแจ้งห้าศูนย์สองสี่สองวันสี่รอบ สองศูนย์สองเก้าศูนย์สองศูนย์สองเก้าศูนย์ยี่สิบห้าที่หมายเวลานี้
สิบสองศูนย์แปดสี่ร่วมเนี่ยเลขไมล์สองเก้าศูนย์สองห้าสามเนี่ยสองเก้าศูนย์สองห้าสาม
สารแจ้งศูนย์สองศูนย์แปดวันสี่ร่วมเลขไมล์สองเก้าศูนย์สองห้าสามสองเก้าศูนย์สองห้าสามยี่สิบห้าที่หมาย
ไปเลย
รถร้อยสิบสามตำรวจขอสี่ร่วมเป็นเลขไมล์ หนึ่งสามหนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกสองหนึ่ง
สองสี่หกสองสี่สองมัน สองสี่หกสองสี่สอง
สองป้าย ไม่ วอล์กในใจว่ะ เออธรรมดาที่ไหนอะ
สารแจ้งรถห้าศูนย์สองสามหกวันสี่ร่วมเลขไมล์สองสองหกสองหนึ่งสองสอง หนึ่งสามหนึ่ง หกสองหนึ่งยี่สิบห้าที่หมาย
เปิดเสียงหรอวะน่ะ
เปิดดิ
เก้าสิบ
ยี่สิบต่อหนึ่งของกำลังก็ยี่สิบสามสี่ฟ้าเป็น
สารแจ้งรถยี่สิบศูนย์หนึ่งพร้อมกลางยี่สามสีฟ้า ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ช็อปเป็นหนึ่งแปดสี่แจ้งยี่สิบสามสีฟ้าเป็น
สารแจ้งเฉพาะหนึ่งแปดสี่ยี่สิบสามสีฟ้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์
สองสามหกแจ้งยี่สิบสามสองรอเลย
สารแจ้งศูนย์สองสามหกยี่สิบสามแยกสอทร ศูนย์เก้าสี่
สามสามสิบสี่แยกสอรอ
ตามแจ้งรถนอเขตศูนย์สามยี่สิบสามแยกสทร ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ห้าศูนย์สองสี่สองยี่สามแยกสองรอไป
สามห้าศูนย์สองสี่สองยี่สิบสามแยกสทรศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ยี่สิบหนึ่งยี่สิบสามแยกสอรอเป็น
สามยี่สิบศูนย์หนึ่งยี่สิบสามแยกสทร ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
เมื่อกี้เยอะสุดแล้ว
อืมใช่เพราะว่างั้นเลย
สามารถคนสิบจุดเกิดเหตุ สามารถคนสิบจุดเกิดเหตุรวมแปด กรณีเลขไมล์เป็นสามารถคนสิบที่จุดเกิดเหตุรวมแปดเลขไมล์เป็น เจ็ดขอเลขไมล์ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง